สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึก <laughs> อยากจะมาเล่านิทานนะคะ นิทานเรื่องเมียทั้งสี่ครูวาลีเคยได้อ่านมาจากหนังสือหนังสือธรรมะนี่แหละ แต่จำไม่ได้ แต่มันจำขึ้นใจทำให้เราอ่ะ เอ่อแบ่งเวลามาสร้างความดีให้กับตัวเองนะคะอ่ะทีนี้มาฟังกันนะคะว่าเมียทั้งเมียทั้งสี่เนี่ยคืออะไรนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขามีเมียอยู่สี่คน เขาไป ไปทำความผิด เขาก็เลยต้องโดนประหารชีวิตนะเขาก็นึกได้ว่าเขามีเมียอยู่สี่คน แล้วเขาต้องการที่จะไปลาเมียทั้งสี่เนี่ยเขาก็มานึกได้ว่าเขาจะไปหาใครก่อนเพื่อน เมียคนแรกนะคะของเขาเนี่ยเขารักมากนะคะ รักมากแล้วก็อยู่กับกับเมียคนเนี้ยกินอะไรก็หาให้กินตามใจทุกอย่างเมียคนนี้รักมากนะคะไปเล่าให้ฟังว่าเขาจะต้องโดนประหารชีวิต แล้วเมียคนแรกเนี่ยจะทำยังไง เมียคนแรกก็บอกว่าถ้าเธอตายเราก็จบกัน เขาก็มีความรู้สึกเสียใจเสียใจมากๆเลยว่าไม่น่าจะทุ่มเทไม่น่าจะรักเมียคนนี้เลย ตอนที่มีชีวิตอยู่ทำไมรักเขาจังเลย แต่พอเรามาบอกว่าเราจะตาย ทำไมเขาถึงบอกว่าเราก็จบกัน เขาก็เสียใจเสียใจมากนะคะเสียใจ ทีนี้อ่ะโอเคถ้างั้นไปหาเมียคนที่สองนะคะ เมียคนที่สองเนี่ยเขาก็รักเหมือนกันนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกวิถีทางที่จะได้เมียคนนี้แล้วก็ที่จะพยายามที่รักษาเมียคนนี้ไว้นะคะหวงแหนเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยเขาก็ไปบอกเมียคนนี้บอกก็ไปเล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าถ้าเขาตายจะทำยังไง เมียคนนี้บอกว่าถ้าเธอตายฉันก็หาใหม่ ตายเขาก็เสียใจอีกไม่น่าจะรักเมียคนนี้เลยนะคะ พยายามหวงคือหวงแหนทำทุกทุกวิถีทางที่จะให้ได้เมียคนนี้มา แล้วเมียคนนี้น่ะก็พยายามที่จะเก็บรักษาไว้นะคะ คือหวงแหนมากนะ แต่ว่าพอจะบอกว่าจะตายปุ๊บเนี่ย ก็บอกว่าถ้าเธอตาย ฉันก็จะหาใหม่ อ่ะโอเค ถ้างั้นอ่ะยังมีเมียคนที่สามอ่ะไปสินะคะ ไปหาเมียคนที่สามเมียคนที่สามก็บอกว่าถ้าเธอตาย ฉันจะไปส่ง เออ ค่อยเบาใจขึ้นมาหน่อยนะคะ เมียคนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปหานะ นานๆทีไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้รักอะไรมากมาย แต่ก็แต่ก็นานๆทีไปหา แต่ว่าพอจะตายปุ๊บนะคะ ก็เมียคนนี้ก็บอกว่าฉันจะไปส่ง อ่ะค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ แต่นึกได้ว่า เอ๊ะ เมียคนที่สี่ก็มีนี่หว่า ไม่เคยไปหานะคะ ไม่เคยไปหา แล้วก็ลืมไปด้วยซ้ำ ว่าเมียคนเนี้ยก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเออไปลาซะหน่อยสิ ไปบอกซะหน่อยสิว่า ว่าฉันจะตายแล้วเนี่ยต้องไปลาเขาหน่อยนะคะ เมียคนที่สี่นะคะ พอไปละไปหาเมียคนที่สี่ พอไปเล่าให้ฟังเสร็จแล้วเมียคนที่สี่บอกว่า ถ้าเธอตาย ฉันก็จะตายตามไปด้วย มันผู้ชายคนนี้นะคะ เสียใจยิ่งกว่าเสียใจว่าทำไม ช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ลืมไปด้วยซ้ำว่ามีเมียคนนี้อยู่ไม่เคยรักไม่เคยใส่ใจไม่เคยทำอะไรเพื่อเมียคนนี้เลยแต่ทำไมพอจะตายมาทำไมเมียคนนี้บอกว่า ฉันจะตายไปด้วยเขาเสียใจนะผู้ชายคนนี้เสียใจ แต่ก็โอเคเขาก็ตายนะผู้ชายคนนี้ก็ตายเมียคนนี้ก็ตายตามไปด้วยจริงๆนะคะบางคนอาจจะเคยได้ฟังนิทานเรื่องนี้แล้วนะแต่บางคนก็อาจจะไม่เคยได้ฟังก็จะเฉลยให้ฟังนะคะเมียที่ทั้งสี่เนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะคะ เมียคนแรกเนี่ยคือร่างกายของเราเราอยู่กับเขาเรารักเขาเห็นไหมอยากสวยก็เอาโน่นมาใส่นะคะอยากกินอะไรก็หาให้กินแต่พอเราตาย เขาก็ต้องจบกันสิคะก็ต้องโดนเผาไหม้ไปนะคะก็ต้องจบกันอยู่แล้วเมียคนนี้นะคะก็คือร่างกายของเรานี่แหละอ่ะเมียคนที่สองก็คือทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินสมบัติที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะพอเราตาย เขาก็หาใหม่หาเจ้าของใหม่ก็ตกไปเป็นสมบัติใช่ไหมคะของทายาทไปอันนี้คือเมียคนที่สอง เมียคนที่สามเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราเนี่ยนะคะพอเราตายเนี่ยเขาก็ไปส่งสการเขาไปส่งเราแล้วเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เราส่งเราไป นี่คือเมียคนที่สาม ทีนี้เมียคนที่สี่เนี่ยเราไม่ค่อยสนใจเขาหรอกเราจะคิดว่า เราเราลืมเขาเราไม่ใส่ใจเราไม่มีเวลาให้เขาเราเพราะเราคิดว่ามันไร้สาระ นะคะนั่งสวดมนต์หรืออาจจะนั่งสมาธิหรืออาจจะทำบุญบางคนก็อาจเออทำบุญไม่มีเงินทำบุญหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วการทำบุญน่ะมันทำได้หลายทางนะคะเมียคนที่สี่ คือบุญกับบาป นะคะบุญกับบาป ที่เราตายไปปุ๊บเนี่ยตายไปกับเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะให้ความสนใจกับเมียคนที่สี่ นะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่สามสิบเอ็ด มาใส่ใจเมียคนที่สี่นิดหนึ่งดีไหมคะ เราใช้เวลาทั้งปีเนี่ยนะคะมีกี่ชั่วโมงคะ สามร้อยกี่วันนะสามร้อยหกสิบห้าวันกี่ชั่วโมงคะ แล้วทำไมจะให้เวลากับเมียคนที่สี่ไม่ได้คะเพื่อที่จะอยู่ด้วยความไม่ประมาท สนใจเมียคนที่สี่มาสวดมนต์ข้ามปีสะสมบุญกุศลนะนี่คือสิ่งที่ครูวารีตระหนักตลอดเวลาแบ่งเวลานะโอกาสทำบุญเราก็ทำตามกำลังทำไม่ได้ทำเพื่อที่เราจะได้ แต่ทำเพื่อละ อย่าเข้าใจว่าพอทำบุญหนึ่งบาทสองบาทสามบาทยี่สิบบาทร้อยบาทก็สาธุขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยหรือขอให้ได้นั่นขอให้ได้นี่การทำบุญคือการละออกไปจากตัวเรานะคะละความตระหนี่ถี่เหนียวทำไปเถอะค่ะทำไปนะคะอานิสงส์ตามมาทีหลังเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองนะคะเพราะว่าทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจทำตามกำลังที่เราสามารถที่จะละได้โดยที่เราไม่เสียดายแล้วเราก็มีความรู้สึกมีความสุข ระหว่างที่เราทำเราสบายใจนะคะ บุญคือความสบายใจนะคะเพราะฉะนั้นทำแล้วมีความสุขแล้วบุญก็จะเกิดทันทีถ้าทำแล้วมีความทุกข์ มันก็ไม่เกิดอานิสงส์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มาสวดมนต์กัน สวดมนต์ข้ามปีนะคะเพื่อที่จะสร้างความดีพรุ่งนี้เจอกันค่ะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เดนมาร์กนะคะเจอกันแล้วเรามาสร้างความดีให้กับตัวเองนะคะวันนี้ครูอาลีขอ ลาไปนอนแล้วนะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะสุขสันต์วันปีใหม่กันทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ